ครับ ต่อกันคลิปที่ 2 นะครับ ก็จะปล่อยข้าวครับ เลยมาติดนิดหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะรถไถซิ่งนะครับ <laughs> ครับ จะปล่อยข้าวลงนะครับนี่ อ้าว ที่ 2 ครับ เร่งเครื่องเหาะเลย ไม่ออกครับนี่ น่าจะติดแรงนะครับ นี่คือเราไม่ได้เร่งเครื่องในตอนแรกนะ ไม่ได้เร่งเครื่องส่งในตอนแรกครับ เรามาไม่ได้ครับ ครับ เกี่ยวเยอะเกินครับ ดูครับ ล้นเลย เอาซะเปิดเลยเชียว เซ็นเซอร์ไม่เตือนครับนี่ อะไรหนุนรอไว้วะ
เกี่ยวกับนี่ให้แน่นเลย
ก็มาเศร้านะ แน่น
ในช่วงมันกำลังไหลๆ เปิดเลยได้ไหม นี่มันกำลังไหลอย่างเงี้ย เปิดเลย เปิดให้มันหมุนเลย
มันก็จะกระจายเลยเนี่ย
ฮะ
ไม่กระจาย
เอามือบังๆ ไว้ มาครับ มาครับ มาแล้วครับ ไอ้ถ้าผมไปถ่ายยูทูบตามเนี่ย สงสัยบัดนี้ <laughs> เต็มนั่นแหละบ้านเขา เกี่ยวเพลินเลย โอ้ สวดสุดจัดอยู่ ห้ารอบเต็ม เต็มจนดันขึ้น
ติดนกกระรอม นกกระเดา นกกระรอม
เอา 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 เอาหมุนอะ จับกระเดา
เออ หมุน โอ้ย ยังกระไดอยู่ ได้เนี่ย อันนี้ได้เลย เกลียวได้ เกลียวได้เกลียวตู้ได้
เจอตู้เลยนะ
เมื่อวัน เกลียวขาด เนี่ยดู นี่เมื่อวันนี้นะได้เลยนี่เฮ้ยเกลียวได้ เกลียวได้
เพราะมันเป็นแป้งอะไรกัน ก็เป็นข้าวสาร
เกลียวได้
มันข้าวมาโรใช่ไหมเนาะ ข้าวมาโร
เกลียวได้ไม่ต้อง เออมาค่ายนะ
ปุ๋ย
ไม่ต้องปุ๋ยเอาผักเขียวมารองก่อน เกลียวขาด
โทรให้ใครอันนี้วะมีเบอร์โทรใครอยู่บ้านไหมล่ะ
ตัวกรอยได้เลย ตัวกรอยได้เลยได้เลยเราเดี๋ยวเลยเกลียวอ่ะอุ้มเลย
มีคนอยู่บ้านแต่ไม่มีคนเอามา
มันเริ่ม
โอ้ย
มันมีเบอร์แต่มันหาถุงปุ๋ยไม่มีหรอก
โลกเขียวกราเส้นสะพานเขียวกราเริ่มเกิบ
เองหาค่อยหาเคียวได้จะทิ้งเคียวไว้ตรงไหนดอก
นี่
ไม่ต้องเอาผ้าเขียวไป
บดเกิดโหดรวย
บัตรนี้เกิด
บันมาตึก
เอามาเขียวจะมาแล้วก็เปิดไปเรื่อยปะนี่สองอันยกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เทไปเรื่อยๆปะ
เล็งเอาโมเรื่อยๆแบบลึกลงเรื่อยๆ
คือมันจะหลวม
ลดปริมาณไป
มันขาดแล้ว
นี่เราต้องไปต่อแล้วกันใช่ไหม
ขาดได้ซื้อใหม่ ก็เล็งเอาจมเรื่อยๆเรื่อยๆ เอานี่นะ
ดูครับแรงจัดครับนี่ปั่นสักขาดเลย
มันจะขาดแล้ว
เล็ง
มันขาดใบเกลียวหรือขาดเหล็กไอ้ขาด
เกณฑ์
โอเคเลยนะ ขาดอะไรไง
ก็มันไม่รู้มันจะกี่ฤดูแล้ว
ไอ้พวกนี้มันใช้ไอ้เฟืองสูงเหมือนพวกไอ้สกรูนั่นไหมสกรูพวกตัวไอ้นั่นไหม
ดอกจอก
วันนี้ตอนมามือที่ดอกใจโมปั๊บ ทิ้งทำไมเลยได้ของเลยมุตโยเจ๊ใจโม เฮ้ยทิ้งทำไม
แบบนี้กัน จับเลยนะ บุญกรีเนี่ยเหรอวะ
เลยต้องถอด ตัวตริงตริงโทตริงเหรอเห็นไหมไม่เบอร์โท
แต่ตัวนี้มันไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยเอามาขายหรอกส่วนมาก
ของเลยได้หัวทายเลย เราลงเราบากลาอุ้มปั๊บทายเราเป็นใจเบิกพุทธเคียนที่บนตะกตือ
ตัวนี้มันไม่ค่อยเสียเขาไม่ค่อยมามุสลิมไม่ค่อยมาขายหรอกส่วนมากไอ้ตัวเนี้ย
ต้องโทรถามก่อน
เพราะว่ามันของมันพังยากเลยตัวเนี้ยมันจะพังเลยละที
ตัวเฮาตัวระบายข้าวเลย ตัวอุ้มในตัวอุ้มตัวนอน
สกรูแนวนอน
นอนในตู้ อุ้ม
เอาในลึกเลย
สนใจอย่างนี้ลายมุนหนดเตือนจำลึกเอง
ต้องลึกต้องลึกที่นี่ไง
โอ้ข้าวใส่เสื้อกล้าโอ้อะไรนี่ฉีดวัคซีนใช่ไหมนี่
อ๋อฉีดนี่
กินครบแล้ว
นะครับ ร้อนไหม
ไอ้ยอดเตี้ยนุ่มบีดวะ
โอ้ ติดครับติด
กินครบแล้วสองเข็ม
ติดเลยครับนี่ 470นะครับ
เออก็เก่งเถอะ
ลึกจะโดยเรื่อยๆบ้านโดยดื่นเอ้ย บดเคี้ยวเบิกหลังคงไม่โหเลย
แต่ถุงปุ๋ยจะดีมากเลยเนาะที่รองนี่เนาะ เราไม่ต้องเกิบหลายรอบ
ต้องเอาผักเขียวมาคูแล้วก็เอาถุงปุ๋ยมา
นั่นแหละ ชาวชาเขียวนู่นปากเกือบสองรอบเนาะ
ขึ้นต้องลึกนะนี่จับอันนี้หนู
ผมจะบอกนะปุ๋ยเด้อเดี๋ยวเอาแต่ปากเขียวมาเอาถุงปุ๋ยมาอีกหนูสิเนี่ย
เอาแต่ผ้าเขียวมายก
เบอร์หนักกันเด้อเคยสีข้าวยังแม่หนักเลยข้าวแห้ง้
โอ เคยซีมาแล้ว
แล้วยกข้าว
อะไรเยอะว่ะ
สุดท้ายอ่ะ ข้าวสวยจัดเลย
จับดูด้วยจ้ะ
เพชร
เนี่ยมันยังไม่เต็มหน่วยก็มีเลย
นี่มันล็อกว่ะ อาจารย์ โอ้ข้าวกินเลย
รถยังนะ
เพราะว่าจะเป็นสันรถเลย
รถใครพนนรู้ไหม รถใครนะเดี๋ยวรู้ไหมว่ารถใครเอา เดาหน่อยดิเกี่ยวพนน คาดว่าเอา รถ
ไม่เอาเนาะ
ไม่ได้ให้เตาให้รถไปให้รถกลับ นี่ครับวิธีปล่อยอุ้มสูตรใหม่ครับ
ไปเว้ย
<laughs> วิธีปล่อยอุ้มสูตรใหม่ <laughs> วันนี้เลยนี่ก็นะเดินรอง ออกเสร็จแล้วนี่แล้วเนาะ
ยอดตา นุ่มตา
แต่ได้มาข้างล่างเขาไม่เห็นหรอกบางที
น้อยลึกมั้ง นะ
ทางนี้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 
ลึกว่ะ
ทางนี้ทางนี้ นี่ครับวิธีถ่ายอุ้มสูตรใหม่ครับเนี่ย ไอ้คนงานมาเตะเขมรครับมาช่วย
อยู่ไหนเนาะ
<laughs> ลูกโควิดห่อเลยเหรอปิดจมูกก็โควิดห่อเลย
กูเคยไปได้กูก็ฝุ่นเข้า
แหม เฮ้ย เดี๋ยวกูถอยอีกไหม
มาอยู่ตั้งที่เย็น
เดี๋ยวถอยจีแต่ว่ายี่เรียกราบนเยอะบังดักจะบังดักจะเลย
ประมาณ20ถุงปุ๋ย
มันเด้งเด้ง
<laughs>
มีที่ถุงปุ๋ยก็เลือด
นี่คือกูยูเรียเย็บปาก
อยู่ในที่ปาก จัดไปไม่ได้กลัวครับ
แต่ปิดได้เลยนะคนนะปิดได้ปุ๊บเราขับมาอยู่บนนี้เนาะให้มันสูงหน่อยเวลาเราปุ๋ยรองง่าย ถ้าปิดอันนี้ได้ขับไปที่สูง
ลึกลึกนี่นี่ลึกเอาไป
กายนี่กายดักทางหนึ่ง
นี่บางกายลึกลึกแล้วนี่
อ๋อได้ที่เมื่อวานเนาะ เอ้ยเตียนหมูอื้อเลย
โอ้ ลึกลึกได้
ทางมันมา
นี่เราเดินเดิน
ตรงล่าง
โอ้เผาขาดเลย
ลองเลย
ไม่ธรรมดานี่คิดว่าใบเกียวมันบี้
เอาแต่เลยซื้อมาใหม่ๆขาดเลย95
นี่ขนาดข้าวมันไม่เปียกนี่เนาะ ขนาดข้าวแบบแห้ง
ซื้อมาไม่ได้เช็คดูข้างในไง
เนื้อแห้ง
ๆแห้ง
เราไปเกีย
นะ
เราเนี่ยเป็นทางไป
ตัวใหญ่กว่าถังเลย
อยู่รองคะแนนเลย
ใหญ่กว่าถังเลยนั่น
นี่เยอะนะรอง
สู้ไหวไหม
นี่รองเธอกระปุก
ไอ้รองเหรอคุณ เราจะพูดคิวมาสั้น
เดี๋ยวนี้ให้ลื่นเอา
เอาอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เอา ไปจะไหนเป็นรองบ่ม
ตอนนี้จะมึงพุ่งท้ายเรา
แต่นี่มันเบรกได้เนาะ
แต่ว่าท้ายเราน่าจะท้ายตัวนึง
เบิกข้างนี้
ก็มาถึงเจ้ามาเลย ไอ้ยลำตัว
อ๋อนี่ลื่น
ตอนนี้ตัว มายากมุกไอ้ร้อยเป็นตัวสูงดิ
เอาไปนั่นวะเอาไปบากเชื่อมติดเลย
มันมีขายอยู่ 2,800
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเอาไปทั้ง
ต้องบ้าอยู่ตัวยางก่อนดูครับ
เดี๋ยวก่อนนะไม่ตัวดูด้วย มายากอ่ะตัวดูดอกหาดอกยากต่างกันนี่เอง
ดูเตี๋ย
มายากแต่ไข่มุกกับบิ๊กบอล ไอ้ที่สลักใจเนี่ยบอลไอ้ยิ้มใจใจเนี่ย
ตีมันกลุ่มมุ้ยเลย
ผมต้องดูดนี่เอาด้วย
นี่นมวยเนี่ย
บอกให้มัวโยมัน
มึงลึกลึกลึก
เออจอดเลยเขาทราบความพูดจริง
ยังทับลึกจับ
<laughs>
ครับ ครับ ครับ
นี่
เริ่มมัดมาอุ้มหน้าเด้งเรื่อง
คงจะรู้เรื่อง
มอตุบมันต้องเห็น อย่าเนาะ มอตุบอย่าง
บอกแล้วอย่ามา อย่ามา เขานอนหลับอยู่แล้วไปลืมตาขึ้นมา อย่าลืมตา เอ๊ะ
เลย
คิวเลิกปีนี้ไอ้
คิวเบิก จะยงมัดเลยมันทายเราจะยง
รถยัง รถยัง โอ้ เริ่มพับมาเรื่อยๆ แล้ว
เริ่มหมดกี่ครูแล้ว
ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ให้ตะเนาะด้วย หาคนเขมรครับผมเนี่ย